สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งพรพ่อโสธรนะครับ วันนี้ครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับ เป็นพระนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับวัดขวาง ครับ หลวงพ่อเงินวัดขวางนะครับองค์นี้ บอกกันตรงๆนะครับว่า เนื้อหาไม่ธรรมดานะครับ เนื้อหาไม่ธรรมดาเลยนะครับจัดจ้านเลยครับ เดี๋ยวผม จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องกันนะครับ ว่าไม่ธรรมดายังไงนะครับผม นี่ครับ คร่าวๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่ครับความไม่เนื้อหาไม่ธรรมดาของพระองค์นี้นะครับเพื่อนๆพี่ดูนะครับ การสานกันของโลหะนะครับนี่ครับ แล้วก็คราบขี้เบ้านะครับสนิมครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ความนี่ครับคมนะครับคมของพิมพ์นี่ครับ จีวรอะไรนะครับความคมชัดของพิมพ์นะครับ ไม่ธรรมดาครับองค์นี้ครับ หน้าส่องเลยนะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาลงกล้องส่องด้วยกันนะครับ ก็คร่าวๆนะครับเนาะขอเล่าประวัติสักนิดหนึ่งนะครับเนาะเพื่อนเพื่อนๆพี่ๆใหม่ที่ แวะเข้ามาชมนะครับผ่านหูผ่านตาแล้ว เขาไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางนี่นะครับผม ก็ขอเท้าความกันสักนิดนะครับ ก็หลวงพ่อเงินกรุวัดขวางนะครับตำบลวัดขวางอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นนี้นะครับ แสดงพุทธคุณกันตั้งแต่แบบ กุแตกเลยนะครับแสดงพุทธคุณกันตั้งแต่แบบโดนขโมย โดนขโมยขุดกุเลยนะครับ ก็คือกระสุนปืนนะครับยิงไม่ออกแม้แต่นัดเดียวนะครับเมื่อวันที่สามนะครับพฤศจิกายนสองห้าสองเจ็ดนะครับ ได้เกิดตำนานความศักดิ์สิทธิ์เล่าขานจากชาวบ้านนะครับ ตำบลวัดขวางนะครับผม อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรถึงปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์ที่เห็นเป็นประจักษ์ต่อสายตาคนจำนวนมากนะครับณกุวัดขวางที่มีอายุไม่น้อยกว่าเจ็ดสิบปีนะครับ เมื่อเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับได้มีคนร้ายประมาณห้าคนครับ ลักลอบขุดเจาะฐานเจดีย์นะครับ พอดีนะครับมี คนมาเห็นนะครับชาวบ้านแถบนั้นนะครับได้เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัด พบเห็นเหตุการณ์เข้าพอดีนะครับ ก็เลยรีบนำความเข้าแจ้งต่อผู้ใหญ่บ้านนะครับ ไม่รอช้าครับผู้ใหญ่บ้านรีบรวบรวมลูกบ้านออกไปทำการจับกุมคนร้ายทันทีนะครับ คนร้ายจึงหนีครับ พร้อมนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินที่ขุดขุดได้จำนวนหนึ่งแล้วนะครับใส่ถุงพลาสติกเตรียมขึ้นรถจักรยานยนต์ไปนะครับ ในขณะที่คนร้ายกำลังจะหอบหนีนะครับผู้ใหญ่บ้านได้ใช้ปืนพกขนาดจุดสามแปดครับ ยิงใส่กลุ่มคนร้ายทันทีนะครับปรากฏว่ากระสุนทั้งหมดด้านอย่างไม่น่าเชื่อครับ ทำให้คนร้ายนำพระนะครับจำนวน จำนวนมากนะครับหอบหนีไปได้นะครับ หลังจากที่คนร้ายหอบหนีไปแล้วนายสนอจึงใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าปรากฏว่ากระสุนดังสนั่นทั้งสามนัดนะครับทั้งสามครั้งนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะเคยเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับนะครับ ต่อมาทางวัดก็เลยได้สำรวจเจดีย์นะครับก็เลยพบพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินที่ยังตกค้างอยู่นะครับผม นี่นะครับ ประวัตินะครับในตอนนั้นนะครับ แล้วก็นะครับ ตอนนั้นนะครับ ที่กุแตกนะครับกุแตกครับ เปิดนะครับออกมาเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้บูชานะครับ องค์ละ หกหมื่น เลยนะครับ หกหมื่น บาทครับ เพื่อนำปัจจัยดังกล่าวมาบูรณะวัดนะครับ นี่นะครับ ก็พอดีนะครับ พอสืบสาวไปสืบสาวมานะครับก็มีประวัติ เชื่อมโยงกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับก็คือนะครับ หลวงพ่อไข่ครับ ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดขวางมาก่อนนะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับโดยวัดทั้งสองแห่งนั้นอยู่ห่างกันเพียงยี่สิบ ยี่สิบกิโลนะครับหลวงพ่อไข่ขณะดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดขวางนี้นะครับ ก็คือ หลวงพ่อไข่ได้ไปหาหลวงพ่อเงินนะครับ แล้วก็เหมือนแบบ เหมือนขอบารมีหลวงพ่อเงินนะครับมาจัดสร้าง พระนะครับผม ตามประวัติที่เขาสืบเสาะกันมานะครับผม ก็ ประวัติต่างๆนี่นะครับก็มาจากนะครับนิตยสารพระเครื่องยอดนิยมนะครับโดยอาจารย์เมืองพิจิตรปีสองห้าสองเจ็ดนะครับผม มาครับผมมาครับ เรามาดูพระกันครับ ที่ว่าองค์นี้เนื้อหาไม่ธรรมดานะครับ ก็ ก่อนจะลงกล้องนะครับนะก่อนจะลงกล้องนะครับ ก็ ในความ ก็บอกกล่าวเพื่อนๆพี่ๆตรงๆนะครับว่าพระรุ่นนี้นะครับเนาะในส่วนกลางครับในส่วนกลางนะครับ ยังไม่สากลเท่าไหร่นะครับแต่ แต่กระแสมาดีครับเนาะมือเก็บดีๆมือเก็บหน้าพระดีๆเขาเก็บครับ กระแสมาดีครับแต่ส่วนกลางยังไม่นิยมผมไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรนะครับอาจจะ อาจจะแบบว่าถ้านิยมแล้วทำให้ รุ่นอื่นที่ยอมรับอยู่แล้วของหลวงพ่อเงินนี้ราคาตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ทุกวันนี้ครับพระเครื่องเป็นพุทธพาณิชย์นะครับ เรา เล่นเราต้องใช้ความรู้ความสามารถของเราเป็นหลักนะครับ บางที ยอมรับพระรุ่นนี้ทำให้รุ่นอื่นราคาตก รุ่นอื่นราคาร่วงแต่เวลาซื้อเข้าซื้อเข้าแพง มันก็ ยอมรับไม่ได้นะครับเนาะมันยอมรับไม่ได้ครับต้องระบายของเก่าออกหมดก่อนนะครับ ถึงจะยอมรับได้นะครับ แต่ครับ แต่ในพื้นที่นะครับในพื้นที่ ในพื้นที่แล้วก็หลายๆแห่งก็มีจัดประกวดนะครับเริ่มมียอมรับเริ่มมีสากลในบางพื้นที่นะครับ ก็คือพระ เล่นได้ครับแต่ เพื่อนๆพี่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานในความสามารถในการดูของเพื่อนๆพี่ด้วยนะครับ ก็ต้องเล่นเก่าเล่นเนื้อหานะครับผม แล้วก็พระนะครับย้ำเสมอครับพระไม่สากลอย่างนี้นะครับ นะครับแท้ที่ไหนถ้าเราต้องการใช้เงินแท้ที่ไหนขายที่นั่นครับ นะครับ แล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆนะครับบางคนนะครับเก่งนะครับเก่ง คิดว่าตัวเองคิดว่าตัวเองนี่แบบ เป็นเซียนใหญ่นะครับ ก็บางทีก็ไปสวดคนนั้นคนนี้นะครับ พระนะครับบางอย่างพระไม่สากลตัวเองไม่เล่นครับตัวเองไม่เล่นแต่ไม่ควรไปสวดของคนอื่นครับ ตัวเองไม่เล่นแต่คนอื่นเล่นครับ อย่าไปเล่นกับความศรัทธาของคนอื่นนะครับ นะครับตัวเองอยากเล่นอะไรเล่นไปครับมันไม่มีใครยุ่งกับตัวเองหรอกครับเนาะ สบายใจดีครับอย่าไปหาเรื่องหาราวอะไรเลยครับ สบายใจนะครับคุณชอบเล่นอะไรคุณชอบเล่นอะไรเรื่องของคุณครับ แต่พระที่คุณไม่เล่นมีคนอื่นเล่น ก็ปล่อยเขาครับคุณก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับคุณอยากเล่นอะไรก็เล่นของคุณไปครับ นะครับแล้วเพื่อนๆพี่เชื่อไหมครับผมเป็นแอดมินหลายกลุ่มนะครับแอดมินเช็คพระนะครับ ที่พวกที่ชอบสวดเนี่ย ส่วนมากจะความรู้งูงูปลาครับ คนเก่งจริงๆเนี่ยแทบจะง้างปากเลยครับยัดไปถึงมือเขายังไม่สวดเลยครับผมจะบอกให้นะครับพวกเก่งจริงๆนะครับ เขา ไม่ค่อยจะให้วิชาอะไรใครหรอกครับแต่ไอ้พวกงูงูปลาปลารู้แบบเท่าหางอึ่งเนี่ยสวดดีจังครับ จากที่ผมเคยเจอมานะครับ เพื่อนๆพี่เชื่อนะครับ ถ้าพวกชอบสวดนี่ จำใจไปหน่อยครับถามหาหลายๆถามหลายๆที่ครับนะ พวกมือใหญ่ๆโตๆนะครับไปขอความรู้จากเขานะครับ ต้องเป็นเงินนะครับบางทีต้องเป็นเงินนะครับเขาถึงจะให้ความรู้เขาถึงจะแนะนำนะครับผม อันนี้เป็นเรื่องในวงการพระเครื่องนะครับ มาครับมาดู พระกันนะครับมาส่องกัน ว่าองค์นี้เนื้อหาไม่ธรรมดายังไงนะครับ นี่ครับ พิมพ์ทรงชัดเจนครับแปะยิ้มนะครับพิมพ์แปะยิ้มนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับ โลหะเขาสานกันไหมครับ แล้วก็มีนะครับธรรมชาติสนิมนะครับผม ธรรมชาติสนิมดูหูครับนี่ครับ เหี่ยวยุบย่นครับ องค์นี้เนื้อหาดีมากครับ เนื้อหาไม่ธรรมดาเลยครับ หลวงพ่อเงินวัดขวางองค์นี้ครับ เห็นไหมครับสนิมนะครับสนิมแดงสาแดงนะครับนี่ครับ องค์นี้ออกไปทางเนื้อนะครับ เหมือนทองลูกบวบนะครับนี่ครับ นี่ครับดูสนิมครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ คราบตะกันต่างๆนะครับนี่ครับ นี่ครับตรงเสียนเหนือหูนะครับเพื่อนๆพี่อันนี้ ส่วนตัวที่ผมใช้ดูนะครับผมไม่ค่อยจะบอกใครนะครับผ้าเก่าๆครับ สนิมหยกครับ นี่ครับสนิมหยกต้องเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่ไข่เขียวๆเหมือนเอามาแปะนะครับนี่ครับสนิมหยก จะเป็นเขียวค้ำๆนะครับเหมือน เหมือนสีผึ้งหลวงพ่อทาบอะครับเพื่อนๆพี่นี่ครับนี่ครับสนิมหยกครับ มีพระในมีในพระรูปหล่อธรรมดาเอ้ย มีในพระรูปหล่อโบราณนี่ มีชัยนะครับมีชัยไปกว่าครึ่งครับมีเปอร์เซ็นต์แท้นะครับเพื่อนๆพี่ส่วนตัวที่ผมไปใช้ดูนะครับนี่ครับ ดูเหลี่ยมนี้นะครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ เก่าครับเก่าเลยครับเนื้อหาไม่ธรรมดาครับองค์นี้ นี่ครับ ตามซอกนะครับมีพายทองนะครับนี่ครับ ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับฝั่งนี้นะครับก็มีเหนือหูนะครับสนิมหยกนะครับ นี่ครับนี่ตามซอกนะครับเนี่ย สนิมหยกครับ แล้วก็มีนะครับเพื่อนๆพี่ดู นี่ตามจีวรนะครับการสานกันของโลหะนะครับ อืม องค์นี้เก่าครับถึงยุคเลยครับเพื่อนๆพี่ ส่วนตัวนะครับเนาะเอาส่วนตัวแล้วกันผมดูถึงยุคนะครับ สบายนะครับ ดูใต้ฐานครับ นี่ครับมีตอกโค้ดเก่านะครับ แล้วก็มีเนี่ยสนิมสาแดงนะครับ ต่อโค้ดนี่นะครับ ต่อโค้ดนี่นะครับ มันเกิดมาจากนะครับตอนแตกกุนะครับ ตอนแตกกุนะครับวัดนะครับวัดขวางได้ต่อโค้ดนะครับ นี่ครับ ได้ต่อโค้ดทับไปนะครับผมเมื่อตอนแตกกุปีสองเจ็ดนะครับ นี่ครับต่อโค้ดเก่าครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่ ตรงนี้เนื้อหาไม่ธรรมดาครับหลวงพ่อเงินวัดขวางครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่แวะชมและก็ติดตามกันมานะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาใหม่ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องเก่งพรพ่อโสธรให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ